ชื่นชม พิภพหิมพานต์ CG สุดเนียน ใครว่าละครไทยน้ำเน่ามีแต่ชิงรักหักสวาท ออกอากาศไปแค่2ตอนแรกก็ว้าวและสร้างชื่อเสียงชื่นชมไปไม่เบาเลยล่ะค่ะสำหรับละครแฟนตาซีฟอร์มยักษ์ช่อง 3 อย่างพิภพหิมพานต์นำโดยนักแสดงหลุยส์สกอตและแยมมัธิราที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการผจญภัยในดินแดนลี้ลับในตำนานอย่างป่าหิมพานต์ซึ่งแน่นอนว่าต้องมีเหล่าสัตว์แปลกประหลาดที่มีเฉพาะในป่าหิมพานต์โผล่หน้ากันมาเพียบซึ่งทีมงานก็รังสรรค์ออกมาได้เนียนและสมจริงจนได้รับเสียงชมเต็มๆว่า CG เนียนมากจนแฟนละครเรื่องนี้ต่างชมเป็นเสียงเดียวกันว่าช่อง 3 ทุ่มทุนสร้างสุดๆและเหมาะสมที่จะทำเป็นคอนเทนต์ส่งออกละครไทยไปทั่วโลกอีกเรื่องเลยทีเดียว เอาเป็นว่าใครที่ชอบปรามาสละครไทยว่ามีแต่เรื่องน้ำเน่าชิงรักหักสวาทลองเปิดใจรับชมละครเรื่องนี้ดูแล้วจะรู้ว่าถ้าคนไทยจะทำคนไทยก็ทำได้ไม่แพ้ใครหรอก